Smart Living Solution บล็อกช่องลมพร้อมมุ้งลวดนวัตกรรมเพื่อบ้านที่น่าอยู่ค่ะ จะดีแค่ไหนคะ ถ้าบล็อกช่องลมของเรามีมุ้งลวดอยู่ในตัว A-Block มีคำตอบค่ะ กับบล็อกช่องลม Net Series พร้อมมุ้งลวดสแตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ ตัวท็อปค่ะ ดูความพิเศษนะคะ มุ้งลวดตาข่ายนะคะ มีความละเอียดนะคะ กันยุงและแมลงดีเยี่ยมค่ะ วัสดุสแตนเลสนะคะ คุณภาพสูงทนทานนะคะ ไม่เป็นสนิมค่ะ ระบายอากาศได้ดีเยี่ยมนะคะ ลมผ่านสบายๆเลยค่ะ มีให้เลือกแล้ววันนี้นะคะ ห้า แบบนะคะ หนึ่งนะคะ เอส ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เอ็น ค่ะ ทรงสี่เหลี่ยมคลาสสิกค่ะ สองนะคะ เอส ศูนย์ ศูนย์ เก้า เอ็น ค่ะ ทรงโค้งร่วมสมัยค่ะ สามนะคะ ลับแลขีด N ค่ะ เพิ่มฟังก์ชันพรางสายตา และกันฝนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สี่นะคะ แอส ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เอ็น นะคะ วงกลมมินิมอลค่ะ ห้านะคะ Half S ขีด N นะคะ เรียวยาว น่ารักค่ะ สนใจบล็อกช่องลมที่มีฟังก์ชันพิเศษ และงานคุณภาพแบบนี้ ติดต่อเรา A-Block ได้เลยค่ะ